ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เบียร์อ่าพอดีมีคำถามอยากจะถามพอดีบนไว้หลายที่ แต่ก็จำไม่ได้ว่าบนไว้ที่ไหนบ้างพอดีผ่านก็บนผ่านไปตรงนี้ก็บนเราจะสามารถแก้บนแบบครั้งเดียวแต่บนหลายที่ได้ไหมคะ
ไม่ต้องแก้
แล้วมีผลอะไรต่อชีวิตไหมคะ
ไม่ต้องแก้ถ้าแก้ก็ปัญญาอ่อนเลย คือไม่จำเป็นเลยการบนบานศาลกล่าวเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไม่ใช่เรื่องจริง เราจำไว้ว่าสี่อย่างกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราที่จะได้มาไม่มีใครดลบันดาล สองกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราตัวเราเองก็ดลบันดาลไม่ได้ สามกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราทั้งตนเองและผู้อื่นช่วยกันดลบันดาลก็ไม่ได้ สี่กรรมหรือสุขทุกข์ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย นั่นหมายความว่าทุกอย่างเกิดขึ้นต้องมีเหตุและผลของมันเองไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆไอ้การที่เราไปบนบานศาลกล่าวแล้วเราได้อธิบายให้อาจารย์ฟังหน่อยว่าได้มาได้ยังไง ขอลำดับในการได้ ตอบไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันไม่ได้จากเทพเทวาบันดาลแต่มันได้จากใครเป็นคนลงมือทำเราเป็นคนลงมือทำด้วยตัวเราเองดังนั้นทุกอย่างเกิดจากการกระทำทางกายวาจาและใจการบนบานศาลกล่าวเช่นขอให้เราประสบความสำเร็จสิ่งนี้ขอให้เราประสบความสำเร็จสิ่งนี้เรียกว่าความเห็นผิดเรียกว่าเป็นเรื่องของการมีความเข้าใจอย่างไม่ถูกต้อง เนี่ยเรียกว่าลักษณะของคำพูดหรือวาจาอันเพ้อเจ้อเพราะอะไรไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดเบื้องปลายไม่มีเหตุและไม่มีผลถูกต้องไหม คำถามคือการบนบานศาลกล่าวเราคิดว่าได้มีเหตุมีผลตรงไหนไม่มีเหตุและผลเลยทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมดังนั้นทุกอย่างเกิดจากการกระทำของเราเองที่เราไปบนแล้วมันได้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เขาให้เราแต่มันเกิดจากความสามารถของตัวเราเอง อาจารย์ถามว่าอาจารย์ล้มละลายแล้ววันหนึ่งอาจารย์ปลดตัวเองให้ล้มละลายได้อาจารย์บนบานศาลกล่าวใครไหม ไม่ต้องแต่ทำไมอาจารย์สามารถแก้ไขปัญหากับตัวเองได้เพราะอะไรเพราะอาจารย์ลงมือกระทำ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตในการหาเช้ากินค่ำตามความซื่อสัตย์ตามหลักคำสอนที่พระองค์ทรงบอกไว้จนวันหนึ่งอาจารย์สามารถทยอยผ่อนชำระเงินจนหมดหนี้สินได้นี่คือการกระทำของตัวเองนำมาซึ่งความสำเร็จแก่ตนเอง ต่อให้อาจารย์บนบานศาลกล่าวแค่ไหนแต่อาจารย์ไม่สามารถขวนขวายในการทำชีวิตให้ซื่อสัตย์สุจริตได้ มันก็ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาในชีวิตเราได้ คำถามคือเวลาบนบานศาลกล่าวแล้วไม่แก้จะเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรเพราะอะไรเพราะเรื่องนั้นเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไม่ได้มีอยู่จริงและเขาไม่ได้ช่วยชีวิตเราไม่ได้ทำอะไร ก่อนหน้าที่อาจารย์จะมาปฏิบัติธรรมอาจารย์บนบานศาลกล่าวไว้เยอะแยะแต่อาจารย์ก็ไม่ได้แก้เพราะอะไรเมื่อวันหนึ่งอาจารย์เข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วอ้าวนั่นคือสิ่งที่เราเข้าใจผิดไปเองเห็นผิดไปเองแล้วเราจะต้องไปเสียเงินเสียทองไปแก้อะไรให้ใครทำไมแล้วก็ไม่กอบด้วยประโยชน์ด้วยซ้ำไปไม่เป็นประโยชน์อะไรเสียเงินเสียทองไปฟรีๆแล้วเราไม่สามารถวัดผลเป็นเชิงประจักษ์ได้ด้วยซ้ำไปว่ามันได้ยังไง เราจะเสียเงินในการทำสิ่งใดเราต้องรู้ได้ว่ามันได้อะไร เราทำบุญพระป่าวันนี้เรายังรู้จุดมุ่งหมายว่าจะเอาไปทำอะไรถูกต้องป่ะเราทำสารพัดจะทำในชีวิตเราเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจเรายังสามารถหวังผลได้ว่ากำไรจะตอบแทนกลับคืนมาหาเรายังไงแต่การที่เราไปอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาบนบานศาลกล่าวคำถามคือรู้ได้ไงว่าเขาเป็นคนให้แล้วรู้ได้ยังไงว่าการแก้บนนี้เขาจะได้รับแล้วรู้ได้ไงว่าการแก้บนนี้จะสามารถทำให้ชีวิตเราเจริญหรือตกต่ำได้ไม่รู้อะไรเลยเราเพียงแต่อาศัยความเชื่อที่ไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงแล้วไม่รู้จักพินิจพิจารณาตามหลักเหตุผลตามหลักสัจจะความจริงนั่นแหละพอเวลาความกลัวมันเข้าจู่โจมเนี่ย เธอไปบนบานศาลกล่าวไว้เขามาตามแก้แล้วนะเธอไม่ยอมไปแก้ระวังนะชีวิตจะชิบหายไปป่วงกลัวไหม กลัวเกิดความกลัวเข้าจู่โจมเมื่อเกิดความกลัวเข้าจู่โจมพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าเราก็เลยหาที่พึ่งผิดด้วยการไปหาที่พึ่งหมอดูร่างทรงเสาไฟเสาไฟฟ้าหน้าบ้านศาลพระภูมิต้นไม้ต้นไร่ภูเขาแผ่นดินแผ่นน้ำ แล้วลุกขมูลต้นไม้ป่าเขาป่าช้าป่าชัดที่ว่าลองฟ้าเราก็ไปอ้อนวอนขอร้องดลบันดาลสิ่งเหล่านี้เพื่อให้ช่วยเหลือให้เราพ้นทุกข์แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าไอ้ที่พึ่งอันนี้ไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมเลย เป็นที่พึ่งผิดไม่สามารถทำให้เราเดินออกจากความทุกข์ทั้งปวงได้ดังนั้นเปลี่ยนความเห็นใหม่ยังลงมั่นยังไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว การไปอ้อนวอนขอร้องเรียกว่าการหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยไม่เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าตัวเองว่าธรรมะนี้จะสามารถเยียวยาทุกอย่างในโลกนี้ได้เราไม่เชื่อมั่นเราจึงไปทำอะไรบนบานศาลกล่าวนี่เรียกว่าไม่หยั่งลงมั่น เกิดความเสื่อมศรัทธาในศาสดาของตัวเองเกิดความเสื่อมศรัทธาในคำธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าของตัวเราเองนี่เรียกว่าเสียศรัทธา เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไรเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าจะรักษาเราเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าว่าธรรมะของพระองค์จะรักษาเรา วิธีการง่ายมีแค่นี้เองปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมธรรมะนั้นจะรักษาเรา อาจารย์เนี่ยทะเลาะกับร่างทรงหมอดูทั่วประเทศ ทะเลาะกับเรื่องความเชื่อสายมูต่างๆทั่วประเทศทำไมอาจารย์ยังนั่งลอยหน้าลอยตาด่าได้ทุกวันนี้ล่ะทำไมสิ่งเหล่านั้นไม่เห็นทำร้ายทำอันตรายแก่อาจารย์ได้ถ้าการเล่นของการดูดวง การพยากรณ์ทำนายทายทักการสาปแช่งการเสกเป่ามันมีจริงทำไมอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ออกบรรยายธรรมเต็มไปหมดทำไมคนเหล่านั้นที่เกลียดชังอาจารย์ไม่เสกหนังควายเข้าท้องอาจารย์ล่ะ ทำไมไม่เสกตะปูเข้าหูเข้าท้องอาจารย์ล่ะจะได้จบจบไปไงใช่ไหมล่ะเออจะได้ไม่ต้องมีอาจารย์มานั่งขวางกับผลประโยชน์เครื่องรางของขลังสายมูในประเทศเพราะมันไม่จริงไงมันเป็นเรื่องของความเพ้อเจ้อเป็นเรื่องของความเชื่อเพราะเราเกิดความกลัวเมื่อเราเกิดความกลัวเราไปแตะตรงนั้นไม่ได้ไปแตะตรงนี้ไม่ได้ห้ามไปพูดห้ามไปลังเลสงสัยให้ไปห้ามไปดูถูกเหยียดหยามห้ามไปพิสูจน์ทีนี้ไอ้พวกนั้นก็ลอยตัวเลยอยากจะทำอะไรก็ได้อยากจะยัดความเชื่อเชื่ออะไรแค่ไหนงมงายไร้สาระอะไรใครขนาดไหนก็ได้เพราะสุดท้ายเราก็เชื่อเขาด้วยความกลัวของเราดังนั้นวิธีการพวกนี้สังเกตได้เลยเขาจะใช้วิธีการกลัวตลอดเช่นไม่แก้บนและชีวิตจะล่มจมเช่นไม่ทำพิธีนั้นชีวิตจะตกต่ำเช่นไม่บูชาสิ่งนี้แล้วชีวิตจะไม่เจริญมันเอาความกลัวมาเป็นที่ตั้งเท่านั้นเลยสุดท้ายเราเกิดความกลัวก็ไปพึ่งพาอาศัยพิธีกรรมเหล่านั้นเพื่อให้ตัวเองเกิดความสบายใจจะได้พ้นจากความกลัวได้ ไม่ต้องแก้เออมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันของตัวเองก็พอแล้ว ประมาณนี้เนาะ